สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันศุกร์ที่ 26 มกราคม 2567 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,368.15 จุด ลดลงไป 7.94 จุด หรือว่าติดลบไป 0.58% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 48,000 ล้านบาทเศษโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มวัสดุก่อสร้าง ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มค้าปลีก ธนาคาร ICT พลังงาน การแพทย์ อสังหาริมทรัพย์ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และก็กลุ่มขนส่ง โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ CCET ราคาหุ้นปรับขึ้นต่อเนื่อง วันนี้บวกขึ้นมาอีก 9.09% โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในปี 2566 ที่ผ่านมานั้นจะโตได้แรง แล้วก็ขึ้นทำสถิติสูงสุดใหม่ ก็ได้แรงหนุนมาจากยอดขายสินค้า EV Charger รวมทั้งทางด้านของโรงงานใหม่ก็เตรียมที่จะเริ่มผลิตในช่วงของไตรมาส 3 ปี 67 นี้ ทางด้านของ PRM ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.54% โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าแนวโน้มกำไรปกติในไตรมาส 4 ปี 66 นั้นจะเติบโตได้ Q on Q ส่วนทางด้านของไตรมาส 1 ปี 67 นี้ก็คาดว่าจะเติบโตได้ทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q ทางด้านของ Principal Capital ราคาหุ้นวันนี้บวกขึ้นมาได้ 6.33% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ารายได้ในไตรมาส 4 ปี 66 นี้จะขึ้นทำนิวไฮ แล้วก็ทางด้านของกำไรของปี 66 นั้นคาดว่าจะเติบโตได้กว่า 15% โดยผู้บริหารนั้นก็มีการตั้งเป้ารายได้ในปี 67 นี้ว่าจะเติบโตได้กว่า 15% ด้วยกัน ส่วนทางด้านของ Micro Leasing ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.93% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 67 นี้จะฟื้นตัวได้ Q on Q จากจำนวนรถยึดที่มีแนวโน้มลดลง ขณะที่ NPL นั้นเริ่มที่จะปรับตัวลงมาเช่นกัน ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ HANA ราคาหุ้นติดลบไป 2.62% โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่ายอดส่งออกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในปี 2566 นี้มีโอกาสที่จะหดตัว แล้วก็คาดว่าไตรมาส 1 ปี 67 นี้ก็แนวโน้มผลการดำเนินงานก็ยังออกมาไม่ดีเช่นกัน และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ